แค่มีเงินไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดมาปล่อยเช่า เรียกว่าการลงทุนหรือเปล่า และอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ ใน อี พี นี้ครับ มาถึง อี พี ที่ ห้า นะครับ ของซีรีส์การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วครับ ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ นั่นก็คือแผนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่คนเริ่มต้นควรจะต้องรู้ก่อนนะฮะจริงๆเราคุยกันมาถึง อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับแต่ทำไมหลายคนน่าจะยังสงสัยนะว่าทำไมไม่เข้าเรื่องสักทีนะฮะว่าเฮ้ยตกลงแล้วทรัพย์ที่ดีมันดูยังไงทำไมถึงไม่รีบไปถึงส่วนนั้นสักทีจะได้ลงทุนสักทีคืออย่างนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเชื่ออย่างสุดใจนะครับว่าจริงๆแล้วการลงทุนนะครับมันประกอบด้วยสองส่วนครับคือวิธีคิดแล้วก็วิธีการครับสิ่งที่เรากำลังคุยมาทั้งหมดใน ห้า อี พี แรกนี้นะครับยังเป็นในส่วนของวิธีคิดอยู่ครับเพราะอะไรผมถึงให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับเรื่องวิธีคิดแนวคิดการลงทุนมากขนาดนี้เป็นเพราะว่าผมเชื่อมากๆนะครับว่าการปรับ mindset การมีแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับการลงทุนมีทัศนคติที่ถูกต้องนะครับมันเหมือนกับการสร้างเกราะการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองครับว่าจากนี้ไปนะครับถ้าเรามี mindset ถ้าเรามีทัศนคติตรงกันแล้วเนี่ยเราจะสามารถแยกแยะเราจะจำแนกได้เลยว่าเฮ้ยการลงทุนนี้น่าลงทุนนะหรือการลงทุนนี้เฮ้ยมันไม่ดีอย่าไปยุ่งกับมันครับผมว่าส่วนนี้สำคัญมากๆสำคัญกว่า part ที่ไปดูอีกนะว่าเฮ้ยไอ้บ้านนี้ดีไม่ดีในส่วนนั้นเป็นวิธีการครับสำคัญเหมือนกันแต่ถ้าวิธีคิดคุณไม่ผ่านวิธีคิดคุณคลาดเคลื่อนไปเนี่ยมันอาจจะได้ผลลัพธ์ออกมาที่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นก็อย่าเพิ่งว่าผมนะครับผมอยากจะค่อยๆปรับ mindset ทุกคนไปนะเหมือนกับที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับว่าจุดประสงค์ในการทำซีรีส์นี้ขึ้นมาครับเพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับที่ผมเคยได้ไปลงทุนจริงนะฮะได้ไปลงภาคสนามจริงดังนั้นเนี่ยในส่วนเนื้อหาต่างๆมันจะค่อนข้างเหมือนกันเล่าประสบการณ์การแชร์ไอเดียกันมากกว่าการสอนนะครับนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าผมคงไม่มิอาจกล้าไปเป็นครูเพื่อนๆนะก็อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะฮะสำหรับใครหลายๆคนนะครับอาจจะมีความเชื่อว่าการที่เราเอาเงินสักก้อนนึงไปซื้อบ้านไปซื้อคอนโดไปซื้ออพาร์ตเมนต์และเอามาปล่อยเช่าแบบนั้นเรียกว่าการลงทุนแล้วแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าการลงทุนมันต้องละเอียดละออกว่านั้นเราต้องใส่ใจเราต้องให้ความสำคัญมันมากกว่านั้นครับแค่มีเงินไปซื้ออะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วเอามาปล่อยเช่าสำหรับผมนะครับผมคงไม่อาจเรียกมันว่าการลงทุนที่ดีได้หรอกครับ เพราะการลงทุนที่ดีครับจะประกอบด้วยแผนการและวิธีการครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ มาเริ่มที่คำว่าแผนการก่อนครับคำว่าแผนการที่ผมพูดหมายถึงอะไรครับคำว่าแผนการหมายความว่าวัตถุประสงค์ที่เรามาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่เราเลือกที่จะเริ่มต้นลงทุนคืออะไรครับ ยกตัวอย่างนะ ผมอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เพื่ออยากจะสร้างเป็นพอร์ตเกษียณ หรือสร้างเป็นพอร์ตรายได้เสริม หรือสร้างต่อยอดความมั่งคั่ง โดยมีระยะเวลาจำกัดเท่านี้เท่านั้นปีครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าแผนการ ดังนั้นครับไม่ใช่แค่เราอยากไม่ใช่แค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ หรือไม่ใช่แค่ว่ามีคนมาบอกแล้วว่าลงทุนหลังนี้นะ โครงการนี้ให้ผลตอบแทนดี ไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมคิดว่าแผนการมันเป็นสิ่งที่ละเอียดละออกว่านั้น เราต้องคิด เราต้องตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับ ดังนั้นครับวันนี้อยากให้ลองเซตแผนการออกมาครับว่าหนึ่งเนี่ยแผนการลงทุนของเราเราจะลงทุนไปเพื่ออะไรครับสองครับแผนการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง และสามครับระยะเวลาที่จะทำให้แผนการนี้เสร็จที่เราตีไว้คร่าวๆ กรอบ time frame ของเราอ่ะเราตีไว้กี่ปีครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นการคาดการณ์ของเรา เพราะในชีวิตจริงไม่มีใครรู้หรอกครับว่าแผนการนี้จะสำเร็จไปในระยะเวลาตามนั้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าหน้างานมันมีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แต่มันจำเป็นจะต้องเขียนไว้ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะได้เป็นเหมือนเข็มทิศครับนำทางให้เราว่า ตอนนี้เรากำลังอยู่ในส่วนไหนของแผนการแล้วครับ ดังนั้น สาม ข้อนี้สำคัญมากนะครับในส่วนของแผนการที่ต้องไป list กันมา พอได้แผนการทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะนำมาสู่วิธีการปฏิบัติครับ วิธีการก็คือเราจะรู้ว่าพอได้แผนการมาแล้วนะครับ มันจะนำมาสู่วิธีการหรือ process ในการลงทุนของเราครับว่าเราจะต้องลงพื้นที่แบบไหน เราจะไปลงที่ทำเลไหน เราจะต้องลงพื้นที่นานขนาดไหน หรือเกณฑ์การลงทุนของเราเป็นยังไง การคำนวณอัตราผลตอบแทนที่มันสอดคล้องไปกับแผนการลงทุนของเราเป็นยังไงครับ เหล่านี้ครับคือวิธีการทั้งสิ้น ซึ่งนะครับผมจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังใน อี พี ถัดๆไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับมันจะเป็นคลิปสุดท้ายและสำหรับเรื่องการปรับ mindset เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในคลิปตั้งแต่ อี พี ที่ หก เป็นต้นไปนะครับ ผมจะเริ่มมาเล่าแล้วว่ากระบวนการหรือ process การลงทุนปล่อยเช่านะครับ มันจะต้องเริ่มยังไง เริ่มดูยังไง location ที่ดีดูยังไง ทรัพย์ที่ดีดูยังไงนะครับ จะค่อยๆเล่าไปเป็น อี พี อี พี ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนท้ายนี้ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ การเงินการลงทุนที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ หรือนะฮะสามารถไปติดตามกันต่อได้ทางช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living TikTok Guru Living นะครับ แล้วไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ สวัสดีครับ